ถ้ายุบสภาแม้แก้รัฐธรรมนูญไม่เสร็จยังทำประชามติเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ได้คณะรัฐมนตรีมีอำนาจข้อคำถามทันทีแม้รัฐธรรมนูญ2560บจะบังคับว่าหากแก้รัฐธรรมนูญในหมวด15การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญจะต้องทำประชามติแต่หากรัฐบาลอยากยืนยันคำสัญญาจากคำถแถลงนโยบาย https www t ilo o r t h a r t i c l e 5 5 1 9 2ว่าจะสนับสนุนการจัดทำประชามติและการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ จริงๆก็ยังมีอีกทางเลือกตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติพุทธศักราช2,564และที่แก้ไขเพิ่มเติมพุทธศักราช2,568 https://searchlaw.ocs.go.th/ k ้อซีลขีด t a t e ีดสเตที2 PCFPd1Z109 พรบประชามติคือคณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีสามารถริเริ่ณมากการจัดทำประชามติได้ทันทีหากรัฐบาลเห็นว่าสมควร ย้อนคำพูดบาวรศัก์เคยยืนยันต้องทำประชามติพร้อมเลือกตั้งมาตลอดนับแต่รัฐบาลที่นำโดยพักภูมิใจไทยก้าวขึ้นมาดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่19กันยายน2568 h t t p s w o w s o c g o t h d o c u m e n t s 8 6 9 6 8 p d f บวรศัก์อุวรณโนในฐานะมือกฎหมาย ประจํารัฐบาลอธิบายถึงการจัดทําประชามติเพื่อนําไปสู่การจัดทํารัฐธรรมนูญฉบับใหม่ตามสัญญาที่พักภูมิใจไทยให้ไว้กับพักประชาชนว่าจะต้องลงประชามติพร้อมวัเลือกตั้งอย่างน้อย2ครั้งคือเมื่อรัฐบาลแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเมื่อวันที่29กันยายน2568บวรศักชีแจง h t t p s w w w i o o r g t h a r t i c l e 5 5 2 3 6ว่าประชามติเพื่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่รัฐบาลรอ นุทีนจะจัดทําในวันเดียวกับวันเลือกตั้งทั่วไปเป็นประชามติสองเรื่องตามคาวินิจฉัยสารรัฐธรรมนูญเท่านั้นคือ1ประชาชนจะเห็นชอบให้มีการจัดทํารัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่และ2ประชาชนจะเห็นชอบกับวิธีการและเนื้อหาสาระที่รัฐสภาจัดทําร่างรัฐธรรมนูญมาแล้วหรือไม่โดยจะไม่ตั้งคําถามไปถึงเนื้อหาของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ต่อมาในการพิจาจราร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเปิดทางสู่การร่างรัฐธรรมนูญใหม่เมื่อวันที่15ตุลาคม2568บวรศักดิ์ได้ขออนุญาตชี้แจงต่อรัฐสภาถึงทำลายการจัดทำประชามติ h t t p s w w w i l w o r t h a r t i c l e 5 5 5 0 8 ครั้งนี้บรวรศักดิ์ระบุชัดเจนว่าหากยุบสภาในวันที่31มกราคม2568วันที่เหมาะสมที่สุดที่จะเป็นวันเลือกตั้งและลงประชามติคือ29มีนาคม2569ทั้งยังระบุต่อไปว่าเมื่อประเรบรใบไม้ประชามติฉบับแก้ไขเพิ่มเติมพุทธศักราช2568ประกาศใช้แล้วคณะรัฐมนตรีจะมีมติประกาศวันลงประชามติได้อย่างช้าที่สุดคือวันที่29มกราคม2569จึงขอให้รัฐสภาพิจารณาร่างแอ ก็ไขรัฐธรรมนูญให้เสร็จสิ้นภายในช่วงวันที่15-19มกราคม2569หากรัฐบาลตัดสินใจยุบสภาก่อนที่จะมีมติให้มีการจัดทำประชามติเพื่อนำไปสู่การเขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ข้อตกลงระหว่างพักภูมิใจไทยและพักประชาชนก็จะไม่บรรลุผลและหากยุบสภาก่อนที่ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญจะผ่านการพิจารณาจากรัฐสภาครบทั้งสาวาระร่างดังกล่าวก็จะเป็นอันตกไป h t t p s colon w w w i l o o r t h a r t i c l e 6 1 6 6ตามมาตรา147ของรัฐธรรมนูญ2560นอกจากคณะรัฐมนตรีชุดใหม่จะร้องขอให้รัฐสภาพิจารณาต่อไปภายใน60วันนับแต่ประชุมรัฐสภาครั้งแรกคำถามประชามติสู่รัฐธรรมนูญใหม่ทำได้เลยไม่ต้องรอพอรบอรประชามติมาตรา11ประกอบมาตรา9 2 3 4 5 ระบุว่าหากคณะรัฐมนตรีมีมติว่าสมควรให้ทำประชามติเรื่องใดให้หรือกับคณะกรรมการการเลือกตั้งกกแล้วประกาศวันลงประชามติในราชกิจจานุเบกษาซึ่งต้องไม่เร็วกว่า90วันและไม่ช้ากว่า120วันนับแต่วันที่คณะรัฐมนตรีมีมติ ทั้งนี้หากพิจารณาแล้วเห็นว่าการทำประชามตินั้นใกล้เคียงกับวันเลือกตั้งทั่วไปก็สามารถกำหนดให้ทำประชามติพร้อมกับการเลือกตั้งสอสอได้โดยต้องไม่เร็วกว่า60วันและไม่ช้ากว่า150วันนับแต่วันที่คณะรัฐมนตรีมีม,มติเว้นแต่กรณีจำเป็นด้านงบประมาณหรือเหตุจำเป็นที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้หากคณะรัฐมนตรีมีม,มติให้จัดทำประชามติในคำถามว่าท่านเห็นชอบให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ เพื่อให้ทันกับการเลือกตั้งก็สามารถมีมติได้เลยตัวอย่างเช่นถ้าคณะรัฐมนตรีมีมติให้จัดทำประชามติคำถามดังกล่าวในวันที่7พฤศจิกายน2568ระยะเวลาที่เร็วที่สุดที่จะทำประชามติได้คือไม่เร็วกว่าวันที่6มกราคม2568และต้องไม่ช้ากว่าวันที่6เมษายน2569อีกทั้งคำวินิจฉัยสารรัฐธรรมนูญที่18 2568 h t t p s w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  c o n s t r u c t i o n c t h บ r ค c o d บท t h ามสองศ s นย์สอง o n า o นึ่ง a ูน article s l a s ูนย์เจ็ด0้าแป0 0ู .pdf ระบุด้วยว่าการจัดทำประชามติเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญได้3ครั้งคือครั้งที่1เห็นชอบให้มีการเขียนรัฐธรรมนูญใหม่หรือไม่ครั้งที่2ให้ประชาชนออกเสียงประชามติเกี่ยวกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ว่ามีวิธีการและเนื้อหาที่สำคัญอย่างไร ครั้งที่3หลังจากทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เสร็จสิ้นแล้วให้ประชาชนออกเสียงว่าเห็นชอบกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่โดยการทำประชามติครั้งที่1และ2อาจดำเนินการพร้อมกันในคราวเดียวก็ได้ซึ่งหมายความว่าแม้ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญจะตกไปแต่รัฐบาลยังสามารถดำเนินการเพื่อนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็ต่อไปได้ด้วยการจัดทำประชามติครั้งที่1แยกกันดังแนวทางคำวินิจฉัยสารรัฐธรรมนูญ ดังนั้นคณะรัฐมนตรีจึงสามารถมีมติให้จัดทำประชามติเพื่อ